วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาถึงสุพรรณอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรามาที่ศรีประจันนะฮะมาพบกับชาวนาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ครับ เรามาพบเขาเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ผม นายบุญมากศรีศักดาครับชื่อเล่นชื่อเปียครับ
ครับ พี่เปียนะฮะอยู่ที่
ครับผม อำเภอศรีประจันครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ก่อนที่พี่เปียจะรู้จัก
ครับผม
โฟร์ทรี เนี่ย พี่เปียทำนาข้าวมาเมื่อก่อนนี้พี่ประสบปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องการขาดทุนครับต้นทุนสูง
อืม
ใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเยอะ
อืม ก่อนที่จะใช้ โฟร์ทรี พี่ได้ข้าวเยอะไหม
ก็สิบห้าไร่ได้สิบสามตันครับ
สิบสามตัน
ครับผมแต่ใช้ปุ๋ยกับเคมีเยอะมากครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเลย
ครับผม
กี่ลูกกี่ลูก
ใช้ยี่สิบเอ็ดลูกครับ
ยี่สิบเอ็ดลูก
ครับผม
นี่คือหว่านกี่ครั้งฮะ
สามครั้งครับ
ก็เท่ากับหว่านทอยทีละเจ็ดครั้งทีละทีละเจ็ดลูก
ใช่ครับ
เจ็ดลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูก
ครับ
หว่านตั้งยี่สิบเอ็ดลูกได้ข้าวถึงสิบสามตัน
สิบสามตันครับ
ยังไม่ล้นนาเนาะ
ยังไม่ล้นครับ
แล้วเคมีฆ่าแมลงอะ
แล้วก็ ใช้เคมีถึงห้าครั้งครับ
ฉีดตั้งห้าครั้งเนี่ย
ก็ ครับผม
โอ้โห ต้นทุนมหาศาลเลยนะครับ
ครับผม
สายพันธุ์ข้าวก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เปลี่ยนใช่ครับ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับ แล้วก็
รอบ รอบที่แล้วใช้พันธุ์อะไร
รอบที่แล้วใช้พันแปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง
ครับผม
อ่า
รอบนี้ใส่ใช้กขสี่หนึ่ง
ใช้สี่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ตอนที่เจอ โฟร์ทรี ครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็ไม่มั่นใจอะครับ เห็นเห็นใช่ครับ
แรกๆเลย
เห็นซองเล็กนิดเดียวครับ ครับ
ประทับใจอะไรกับ โฟร์ทรี เนี่ย
ก็ใช้แล้วดีครับ ต้นต้นแก่งใบแข็งเขียวครับ ผลผลิตเกินคาดครับ
เกินคาดขนาดไหนครับ
หลังจากได้ใช้โฟทีฉีดโฟทีตัวนี้ไป
อ่า
สองซอง
ใช้ไปสองซองนะครับสิบห้าไร่
สิบห้าไร่ครับผม
ฉีด
ได้ข้าวสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ตันครับ
สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์โอ้สิบแปดตันกว่า
ครับผม แล้วก็ลดปุ๋ยไปหนึ่งครั้งครับ
ลดปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง
ครับผมเจ็ดลูก
เจ็ดลูก ยาฆ่าแมลงอ่ะ
ยาฆ่าแมลงลดไปสองครั้งครับ
โอ้โห ลดปุ๋ยลดยา
ครับผม
แต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น
เพิ่มขึ้น
ห้าตันกว่าเพิ่มจากสิบสามเป็นสิบแปดตันกว่า
ครับผม
ปุ๋ยก็ลดยาฆ่าแมลงก็ลด
ยาก็ลด ครับผม
ผลผลิต
ดีขึ้นครับ
เอ้าจริงๆแล้วผลผลิตน่าจะลดนะปุ๋ยก็ลดยาก็ลด
ครับ ผลผลิตดีมากเลยครับ
ดีมาก
ครับผม
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับดีมากถ้าร้อยคะแนนเต็มเนี่ย
ให้เต็มร้อยเลยครับ
ให้เต็มร้อยเลย พี่เปียฝากอะไรบอกเกษตรกรพี่น้องชาวนาทั่วประเทศบ้างครับ
ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ทดลองใช้โฟร์ทรีครับของเขาดีจริงๆครับ เยี่ยมครับ
โอ้โห ขอบคุณครับพี่เปียครับ
ครับ
วันนี้ทางทีมงานขอบคุณพี่เปียมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเรามาดูว่าเที่ยวหน้าเราจะไปที่ไหนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ